ผมก็วันนี้ได้ มาทำคลิปคลิปหนึ่งเพราะว่าวันยี่สิบสี่จะบวชกันมีคนถามว่า พรรษาบวชได้เหรอได้ครับ มันอยู่ที่คุณศรัทธาตอนนี้เพื่อไม่เสียเวลา ผมขอเจอพระอาจารย์มาร์ค ส่องโลกที่ผมนับถือท่านเพราะอะไรไหมครับ ท่านบอกว่า อาตมาสอนได้ไม่มีคอนเสิร์ต มีเสียงดังระเบิดลงก็สอนได้อยู่ที่คุณสติกับทางพระอาจารย์หรือเปล่านั่นแหละคือได้ใจผมเพราะผมก็ทำบุญมาเยอะผมเลยศรัทธาพระอาจารย์มากขอให้ท่านแน่นตัวเองครับครับผู้ชมเชิญครับนมัสการครับท่านครับ
เจริญพรศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระอาจารย์ก็มีความตั้งใจดี ที่จะ ทำนุบำรุงเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในทุกมิติ มิติที่พระอาจารย์ถนัดก็คือสอนวิปัสสนา แล้วการที่เราเจริญวิปัสสนา จะเป็นบุญหล่อเลี้ยงตัวเราเป็นเสบียงบุญไปในภพชาติหน้าเหมือนสมบัติอจินไตย ถ้าพูดคำว่าสมบัติเราก็เปรียบเทียบกับสมบัติชาตินี้ มีเงินมีทองมีที่ดินมีทรัพย์สินแต่เราตายแล้วเอาไปไม่ได้ บุญบารมีจะเป็นสมบัติอจินไตยติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลย
สา สาธุ
บุญเนี้ย บุญที่ยิ่งใหญ่คือบุญการบวชและปฏิบัติธรรม
ครับ
ถ้าจะเทียบว่าเรารวยมากขนาดไหนเราถวายปัจจัยสร้างวัดวาอารามใหญ่โตแค่ไหนก็ไม่เท่ากับเราสละตัวเองเข้ามา
มาร์คสองโลก
ให้เป็นธรรมทานตัวเราเนี่ยเป็นธรรมทานเป็นสมบัติของพระศาสนา โกนหัวห่มผ้านั่งเจริญวิปัสสนาเนี่ยบุญมากมายมหาศาลกว่าสร้างวัดวาอารามเป็นร้อยๆหลังท่านอาจารย์ก็ขอเชิญชวน
มาร์คสองโลก มาร์คสองโลก
โครงการที่พระอาจารย์เริ่มต้นมา ที่จะจัด วัดศิมาลัยทรงธรรมแห่งนี้นะ
สาธุมาร์คสองโลก
เป็นวัดที่สวยงาม ท่านเจ้าวาด ท่านได้สร้างด้วยความวิจิตรพิสดาร เชิญให้มาดูแล้วก็เชิญมาร่วมงานบุญด้วย พระอุโบสถอุโบสถเนี่ย ยังไม่เคยบวชใคร
สาธุมาร์คสองโลก
แม่ชีแล้วก็พระอาจารย์หลวงพ่อท่านเตรียมเอาไว้
มาร์คสองโลก
ให้พวกเรามาใช้
มาร์ค
ก็ ขอขอบคุณหลวงพ่อกับแม่ชีที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันล่วงหน้านะ
มาร์คสองโลก
เราก็มาสร้างตรงนี้ให้มีคุณค่ายิ่งขึ้น
สาธุมาร์คสองโลก
เป็นสถานที่เหมาะกับการเจริญวิปัสสนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งอยู่ที่
สาธุมาร์คสองโลก
ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
สาธุ มาร์คสองโลก
เราจะบวชกันทุกเดือนเลยตั้งเป้าว่าทุกวันที่
สาธุ
ยี่สิบสี่ ของทุกเดือนจะเป็นวันที่เราบวช
สาธุ มาร์คสอง
รับบวชทั้งพระชีแล้วก็ พราหมณ์ชีพราหมณ์
สาธุมาร์คสองโลก
พราหมณ์นี่ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิง
สาธุ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้บวชพระก็อย่างน้อยสามสิบวันหรือหนึ่งพรรษาตามที่ศรัทธา
สาธุ
เราจะบวชได้ทุกเวลานาทีเพราะเราคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยเป็นมงคล
สาธุมาร์คสองโลก
ทุกชีวิตทุกวินาทีอยู่แล้ว
สาธุ
ส่วนการเข้าพรรษาของพระเนี่ยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาว่าเมื่อฝนตกมีต้นข้าวขึ้นงอกงามพระภิกษุเผยแผ่ออกไปจะไปเหยียบต้นข้าวที่เสียหาย
สาธุ
ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ว่าพระจะต้องอยู่จำพรรษา
สาธุ
ไม่ได้ห้ามบวชแต่อย่างใด เราจะบวชเมื่อไหร่เราจะอธิษฐานพรรษาหรือไม่อธิษฐานพรรษาก็แล้วแต่เรานะ
สาธุ มาร์คสองโลก
มีพระพี่เลี้ยงจะคอยบอกให้ขอให้โยมมีใจที่คิดว่าจะบวชบวชฟรี
สาธุ มาร์คสองโลก
อ่าฟรีทุกกรณีเลย
สาธุมาร์คสองโลก
แต่ถ้าโยมมีจิตศรัทธาโยมจะมาร่วมขบวนบวชร่วมบุญก็ได้ตามแต่กำลังทรัพย์ของเรา
สาธุมาร์คสองโลก
อ่าก็ขอฝากงานบวชพระอาจารย์ตั้งชื่อว่า งานเพชรศิมาลัย
เพชรสิบอะไรอย่าลืมนะครับ
เป็นการเจียระไนคน
สาธุ
ที่เหมือนกับเพชรที่เป็นเหมือนก้อนน้ำส้ม
สาธุ
เจียให้เป็นเหลี่ยมให้ดีให้มีคุณค่าให้คนเขามองเห็นแล้ว เริ่มใส่ศรัทธา ก็ฝากไว้โครงการเพชรศิมาลัย
ครับ ครับสาธุมาร์คสองโลก
ที่วัดศิมาลัยทรงธรรมแห่งนี้
วัดศิมาลัยทรงธรรมสาธุมาร์คสองโลก
ขอเชิญบวช พระชีโยม
สาธุครับเดี๋ยวสักครู่เราจะไปขอ นมัสการเจ้าอาวาสวันนี้ขอบคุณพระอาจารย์มาร์คส่องโลกครับที่ผมพบสิ่งที่ดี
ตัวอย่างนี้เป็นจาคบดี
ใช่
ชลีวันทาอภิวาทแน่นอน
อืม
สาธุให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งเลย
สา
เออ